ในโลกอันโหดร้าย ชีวิตไม่เคยเป็นอย่างใจเจ้า เหมือนทุกอย่างกำลังพังทลาย หัวใจถูกบีบจนแทบหายใจไม่ออก แต่จงฟังข้าเทพแห่งการเยียวยาผู้นี้จะสอนเจ้า ข้าเทน้ำจากถ้วยหนึ่งไปอีกถ้วยหนึ่งเพื่อบอกให้เจ้ารู้ว่า สิ่งที่มากจนเกินไปนั้นต้องลดให้มันพอดี และสิ่งที่มันน้อยจนเกินไปก็ต้องเติมกลับเข้ามาใหม่ ความสมดุลคือการที่เรารู้ว่าเมื่อไรควรให้และเมื่อไรที่เราควรรักษาใจของตัวเองไว้ ชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบหรอกนะ ขอแค่เจ้าเรียนรู้ว่าอะไรควรปล่อยให้ไหลไป และอะไรควรเติมกลับเข้ามาในใจ เมื่อเจ้าหาจุดสมดุลนั้นเจอ ระหว่างสิ่งที่โลกทั้งใบเรียกร้อง กับสิ่งที่หัวใจของเจ้ายังไหว เจ้าจะรู้ว่า สมดุลแค่เพียงเล็กน้อย ก็เพียงพอให้เจ้า หันกลับมารักตัวเองได้อีกครั้ง